อีเฒ่า
ยำบ่ขาด
อีเฒ่า เอาคนคือเบิ่งดีแท้ เออ อัน
ฮะว่า
เป็นอิหยังเกาะ
ไผ
อดเอาเด้อใจหั้น
บอกกับเจ้าภาพ
บ่
เจ้าเจ้าเจ้าภาพบ่เข้าใจ
อันสิเอาเอาข้อยสิมาแจ้งข่าวนี่
นั่นเอาแจ้งแจ้ง
ที่ว่า
อันข้อยโพสต์คำคมลงไปนั่น
มันล่างล้านนั่น
เออข้อยเห็นอันข้อยเห็นในเพจเขา เขาก็เลยแคปมาลง
อืม
FC ก็เมมไปต่างๆนานาม่วนกุ๊บ
คิดไปต่างๆนานา
คิดไปต่างๆนานา
คิดไปคิดอีหยังนี่มันคือคำคม
เอาแก้ข้าวแก้ข้าว
แจ้งข่าวแก้ข่าว
แก้
เออ
พี่น้องเอ้า
ข้าวแก้ข้าว
ข้อยเห็นมันคำคมเนาะข้อยก็เออ
เอาที่จริงมันก็เป็นจริง
ตึก
การก่อสร้างหรืออะไรก็ก็แล้วแต่
ใช่ เออ
เออ มันก็อยู่ที่นั่งร้าน
มันเป็น
เพิ่น
คอยเป็นสร้างเนาะ
คำคม
เออ
แม่นบ่
FC ก็เมมไปทั่วทีปทั่วนั่นข้อยว่าม่วนกุ๊บห่าแดกดากสูเอ้ย
คิดไปผู้นั่นผู้นี้
เอ้ยคนดังเนาะจังซี่ล่ะคนดังโพดเนาะ
ข้อยว่า เออ บ่มีอิหยังเด้อพี่น้องเอาพี่พ่อยุทธบอกได้บ่มีอิหยังแหม
บ่มีหยังบ่มีหยังข้อยก็บ่มีหยังข้อยก็กับเจ้าภาพซื่อๆ
ข้อยไปชอปปิงซื้อเกิบเซยอยู่ข้อยซื้อมาสามคู่พู้น
ไปหยังนี่ เออเบี้ยนไปแล้วเอาแต่ไปสิอ่าน
โอ้
อืม
เอาแต่ไปสิได้
โอ้ให้ตีนแตกเหิมอยู่หั่นล่ะกิ๊กเอ้ยตีนมึงบ่สมเกิบดอก
เออผู้สิได้เพิ่นซื้อ
จักครูเนี่ยเด้อ
คู่ละพันแปดสองพันผู้สิได้แม่นเอกอาจ
แต่นี่ก็บ่ใส่อยู่
เนาะเนาะ
ขอแจ้งข่าวนะครับขอแก้ข่าวนะครับ
ผู้ผู้ ผู้สิได้แม่นเอกอาจ
ขอแก้ข่าวนะครับ
มันเป็นความจริงครับ
มันเป็นความจริงแต่ว่า ที่เอามาโพสต์นี่คือ
เปรียบเทียบ
อันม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 ันคำคมซื่อๆแหม
เอามันดีอีหลี
มันดีอีหลีพี่น้องก็คอมเมนต์นู่นนี่นั่นจะไปเขาไปอ่านแล้วบ่
มันดีอีหลี อ่านอันใดสิไปผ่านตาข่อยไปได้ฮะนี่
อ๊ะ เอ อ
กูกดถึกใจพร้อม
เว้นแต่ข่อยสิปากคือบ่ปากก็ได้
<coughs>
พอโดนๆข่อยจังสิปากเทื่อหนึง
อืม แต่ว่ามื้อนี้แจ้งข่าวอาบน้ำ25บาท
เอาอ่างเฮาบ่มีติยายไล่
เอาบ่ได้อาบอีหลีเด้อ
เอาเข้าน้ำมาเลยสิ
อ่างมี
มา
เขา
น้ำ
แล้วเด้ล่ะ
เขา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 เอาน้ำมาแล้วบ่โอ
มาแล้ว
แม่น
้ย
เฮาก็ไปอาบอ่างคือเก่าแหล้ว
ผู้ใดไปเสียสร้างอาบัตรเสียใจด้วย
หมู่ข่อยเว้ากันเรื่องหมอลำยุคเก่าสมัยเก่ามันเป็นจั่งใดแหน่เพิ่นว่า
บ่เสียแหม เออๆๆ
กำลังม่วนเจ้าเพิ่นมานั่ง
เป็นจั่งใด ข้อยนึกว่ามาเฝ้าคนออกลูก
มา
จิก
เอายกขาขึ้นยกขาขึ้นแก้ส่งออกใกล้แล้วหั้น
นั่นเดี๋ยวผู้นางเฝ้า
เอ้ย
บ้าอำนาจ
อันนี้หมอตำแยบ่นี่
บ้าอำนาจจังหวะ
อ่า เอิ้นพี่เอิ้นน้องอันน่ะ
อืม
นี่ที่หัวนิดหน่อยมาแล้วหัวนิดหน่อยมาแล้วบ่แม่นคอยบ่แม่นจะมาเถียงหมอ
ไปนั่น
มื้ออื่นก็ 100กว่าโล
แล้วจะไง เนี่ย
ตลาด
แล้วนี่เจ้าสิไปไสบัดนี้มื้ออื่นเจ้าได้ไปนำข้อย
ก็สิได้ไปไปนำกันตั่วข้อยสิมานอนดมขี้หยังอยู่นี่
เฮาบ่ท่าติ
บ่แม่นเจ้าคือว่าสิบ่ได้ไปแล้ววันที่สามที่แรกอะ
เอาเจ้าเจ้าคิดเบิ่งข้อยสิอยู่นอนอยู่นี่สองมื้อข้อยสิอยู่จั่งใด
เปลี่ยนแผนติ โอ้ที่แรกเจ้าสิวันที่ห้าติ
ฮะ เอากันนอนถ่ายอยู่นี่ตอนน้องผู้จัดการ
แม่น บ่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 
อืมเอาก็ไปนำกัน
ข้อยมีเงินเติมน้ำมันข้อย
ดีแล้วดีแล้วไปนำกัน
ข้อยมีเงินเติมน้ำมันสิให้ข้อยอยู่เฮ็ดหยัง
บ่ข้อยนึกว่ามันเจ้ามีงานอีสาน
แม่นี่กี่แม่ก็ได้เนาะ
บ่บ่มี
มีมานี่วันที่ห้า
แม่น
ตั้งเวทีแบบนี้ล่ะ
หลังจากแล้วอาม่าเขาก็มาพี้เลย
อืม
อืม
อ๋อ
หกก็ไปหมอชิตเจ็ดก็
เจ้าบ่ต้องมาดอกให้เขาอยู่นี่ล่ะ
ฮะ
เจ้าก็ไปถ่ายนำหมู่ข่อยอยู่กินซ่าโลด
เนาะข้อยก็ว่าซั้นล่ะ แม่น
อืมไปอยู่
บ่ได้แล้ว
กระเทินไปอยู่อาม่าไปแล้ว
เขาก็โทรนำข้อยแล้วบอสโจก็โทรร้ายข้อยแล้ว
ไอ้หยังเฮาเฮาก็ปิดเฮาก็ปิดเชียงตั่วตั้งแต่เรายังปิดข่อย
คือบ่ไปเด็กน้อย เนาะ
อืม
ข่อยโทรหาก็เลาก็บ่รับจักเที่ยคือกันแม่น
แม่นบ่
เขาก็ทำท่าบ่หลับอยู่สิ
อันนี้งานงานไผนี่งานเจ้าภาพเพิ่นบ่
ฮะ อันนี้เป็นงานของเป็นคิวของกำนันแกะ แต่ว่าทีมผู้จัด
อ๋อ ไปเอาต่อกำนันแกะ
มันยัง
ใช่
แต่จะคือไปยืนอยู่เด็ก
อืมเอาหน้าหน้ามันสิแหลยามเข้ามาแดดนะอ้าย
หน้าได้สิเละ
อันอันนี้มันลึงแล้ว
เอ๊ย
มันลึงแล้วคันหน้าบ่แลบ่แม่นหน้าข้อย
ขอแก้ข่าวแจ้งข่าวนี่
แก้ข่าวว่า
เออเออไปแก้ข้าวแก้ไล่แก้ข้าว
เออ จะแม่นซี้ให้ผัวถ่ายเนาะนี่ก็ได้เขาถ่ายอยู่
แก้ไล่แก้ข้าว
สิเข้ามาถ่ายในแขวคะแมงข้อยพี่บอกห่าแดกดาก
เอาในเล็บครบนี่ก็ได้นี่
ผู้จะใส่เกิบเบอร์ใด
เบอร์สี่สิบสาม
แม่ใส่บ่ได้ดอกเจ้า
ก็เอากับห้องเจ้ากับสี่สิบสามเดียวกว่า
เออตามเนาะ
โอ้ยเสียไง
เอาเบ่งเบ่งลูกเบ่งอ้าวไกลแล้ว
ยายไล่ของฉันสามสิบห้าสามสิบหก
เด็กเขาขายอยู่หลายหลายไปซื้อเอาไหม
ข่อยมาเศร้าบ่มี
จะตั้งละ
ลูกสาวเจ้าบ่เอิ้นข่อย
ไผเออได้ยินข่าวว่าอั่นเจ้าคือมาทีหลังหมู่
ทิมข่อยไว้ ตื่นขึ้นมาเสียเบิดสุคัน
แจ้งแจ้งไป
ฮะ
แจ้งไป
หกโมงเช้าแจ้ง
หกโมง
เล
ไป
เช้าพอดีแจ้งบ่ซั่น
อ
แจกมาแจกมาตีจะลงมุ่งเสาบ่ละตี
เมติงก็บ่จักปลุกเราได้สู
เอา
ผู้ใดตื้อก่อนไผ
บ่ก็
เอา
ไผ
สิเป็นหยังบ่ได้เหตุผลเฮา
เบิ่งเด้อ
อะ
เด้บัดทีนี้
เออ
เอาสายไฟเฮา
อืม
เฮาเลยว่าเพิ่นนึ่งข้าวอยู่ก็เลยอำนวยความสะดวกให้เพิ่นเออแล้วแล้วเพิ่นนึ่งแล้วเพิ่นก็สิปลุกกูติซั่นเด้
โอ้ย
เออ
เอาบ่
กูสิเก็บเอาสายไฟลุกขึ้นมาเลยแต่สายไฟข่อย
เปิดอาลาดเลย
ตอน
มาทีหลังหมู่จังหวะนี่
ก็ถอดนี่
นะ
เบิด
มาทีหลังหมู่ติ
อ่า
ทีหลังหมู่เลย
บัดนี้ก็สิตื่นวันนี้
เอา
บัดนี้เอาเอา
ยายไล่
สองคนไผตื่นก่อนกัน
ยายไล่เบิ่งบัดนี้สิเว้าให้ฟังบัดนี้พ่อยี่ยุดฝัน
เออ
อีกแล้วเดี๋ยวฟันอีกเลย
คนฝัน
เอาเอา
โอมนะโมตัสสะบ่ได้ฉันก็ตื่นมาได้มันเป็นบ้านนอน
แล้วบอกออกมาบ่บ่แล้วบอกออกมาสิ
เบาเลยติ
เออนอนหันหลังให้นะ
เอาไม่ยังน้อว่าติ
โอมนะโมตัสสะอู้ฉันก็เดินขึ้นไอ้ว่าอันนั้นศอกก็ปั้นไปถือโผไว้หยุด
เอ
เออ
พอดี
อ
ไว้หยุดมาตื่นได้ยิกไว้ไงไว้ไงจะเป็นหยัง
เออ
ข่อยฝัน
เออแค่มันพัน
ตื่นขึ้นมาบัดนี้บ่บ่เห็นคนแล้วบ่บัดนี้
แม่น
เดี๋ยวว่าท่านนั่นเด้อจะฝันหยังฝันว่าหลานเพิ่นนั่นเขาบอกเดียก็มาคู่กัน
เออ เออ เออ
ถือผีเขา
เออ เออ เออ
กำลังสิเอาผีออก
เออ
เลยกำผมกัน
นอนหนา
เออเออ
มาสิแหละ ก็เลยโอมนะโมตัส
นอนหนาขาวเออเตออยู่บนว่า
เออ เออ
ก็ลาดโอมมาได้ฉันก็ตื่นว่าฉันเนาะ
ที่แรกถามมันก่อนว่ามึงมาแต่ไส
เออ เออ
มันเเหลียกตาใส่ข่อยก็เลยกำหัวเพิ่นเลย
อยากหัวเว้ย
เออ
โอ้
เลยทองน้ำโมขึ้นซะเด้
รู้บ่ว่าติ
ก็เลยตื่น
เออ บัดนี้เด้บัดนี้
ก็สะเดือดตื้นมันเสียหมด
แล้วเดินตื่นลุกขึ้นมูดเสียเบิด
คิดว่าเขาบ่ทันไปเด้อหั้นเนาะ
แม่นไปเพิ่นลุกขึ้นเอาขั้วก็ไปเลยต้นเขามันนะว่าเขาคือว่าปลูกเขาว่าแล้วนะ
จริงว่าโอ้ยเรานอนเนาะว่ากันว่ากันเดี๋ยวโอ้ยมันเก่งเนาะแล้วขับรถได้เถอะเนาะ
เอ้ย วันนี้ลุกขึ้นพอติงสิกำลังยางอะเอิญเอาพอตื่นแล้วติกำลังดีว่าปลูก
เออ
เอาเวเวทีเขา
พอนะ เวทีก็
ก็เจ็บแล้วพอดี
ก็สิมาพอดีก็เลยมาเอิญ
อ๋อ เออก็ยังไคตั่วมีหมู่อยู่
แสดงว่ามาพอไม่ที่เลยบ่
เออ
แม่น
แต่เพิ่นมาบ่ทันซุมื้อนี้เพิ่นเลย
แต่ว่าดีอย่างหนึ่ง
ตกใจ
ผู้เฝ้าอั่นผู้เฝ้าอั่นอยู่หันแล้วดี
อืม
ใส่เพื่อนใส่ไฟหรือหยังแล้วก็ดีแล้วพม่าเด่น
อืม น้ำเนิ้มเขาก็ให้ใช้ดีดี
เออใช่
เออนี่ฟังเสียงเว้า
เอาอันนี้แม่ว่าอีหลีได้จิก
บ่คือคนไทยหรอก
โอมบักแม่กูก็ตื่นว่ากูด้วยโอมน้ำโมตัสสะนะเฮ้ยอะไร
ฟังเสียงเว้าบ่แม่นคนไทยไหม
ข้าว่าพี่โอมนะว่าตาตาดีบ่รอดดอกแปด
ตัว
อิหยังนี่ไผเอามาถิ้มนี่
โมงเก้าโมง
ฮะ
ยังวะ
มันหนาว
โอ้ มันเน่าเนาะ
แปดโมงเก้าโมงคุณล่ะคิดว่าค่ะแม่โมอมแล้วมอตาสา
ใกล้จักเดือนล่ะกิ๊ก
จังนี้จังกัน
เอ้าก็
พร้อมกันเนี่ยมันก็
ก็ว่าบ่เกินมือสองมือนี่ดอกพอ
อ๋อ
พร้อมกันกับข่อยนี่แหละ
อืม
วันได้สิบเลยวันได้สิบสามเดือนแล้วหมอสวง
เอ้า เว้านัวหัวม่วนครับพี่น้อง
อ่ะถ้าว่าสนองมึงสิมาสู่กูแต่สนองมันเหลียกตาเสียกู
อืม
คันว่าพี่โอมแล้วว่าตาสานี่
แต่สนอง
บ่ตื่นบ่บ่ตื่นไง
หอดเตียงกักเลยเนาะ
บ่ตื่นไง
เอาว่าแม่นจะว่าคอยไว้แห้งนะจะว่าสะเดือดตื่นเนาะ
ดีตั่ว ดีตั่วบ่ใช้กำลังภายในเนาะ เชี่ยเชี่ยเชี่ย
ก็สะเดิดแล้วจัง
การเราไทยบ่
ฮะ
สิ
ไม่ไทยบ่มีนี่
อ่านซอกไปถือขี้โผ
บ่ครับ
นี่ว่าไม่ตื่นมันบ่
มัน
พออาทิตย์เอาหม้องใดนี่
นี่
ขายหนากันคัก
โอ้เอาเอา
เขาอ่าสังกะสีเอาไว้อยู่กัน
เอาขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้อง ไปรถก่อนจะคราว
แต่ว่าก็โดนๆจังหวะมือ
สวัสดีจ้า
ยังมือไปกับปัด
เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ。